ผม Tee Pattaya ฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะฮะวันนี้นะครับเป็นวันที่เดี๋ยวผมจะบอกว่าวันนี้นะฮะผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนนะฮะว่ามีรถคันไหนเหลือบ้างฮะคันไหนไปบ้างครับแต่ก็มีหลายคันนะที่ไปครับเพราะว่าเอาทุนคืนนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะตัวนี้ปี 17 นะครับตัวนี้ปี 17 นะครับตัวนี้ตัว E นะฮะ Yaris นะฮะ Active ตัว10ปี 17 ฮะสีขาวสวยฮะ คันนี้เลยฮะคันนี้ผมครั้งที่แล้วผมรีวิวไปเท่าไหร่ รีวิวไปที่300,000นะครับ330,000นะครับ330,000ใช่ไหม ใช่ป่ะ จำไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหม คันนี้ผมรีวิวไปที่330,000นะครับคันนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบทักมาเลยนะครับคันนี้นะฮะ คันนี้อยู่กับเรานานๆนะครับคันนี้นะฮะ คันนี้ Vios นะฮะ Vios ปี 2007 นะฮะตัว G เป็นตัวท็อปสุดนะฮะคันนี้เก็บงานมาเรียบร้อยฮะแม็กใส่เรียบร้อยฮะ ยางโอเคฮะภายในสวยสีเต็มทั้งคันเลยนะฮะตัวนี้ได้ตัว G นะฮะตัวนี้ปรับลงไป4รอบนะฮะ ครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบอ่ะ มาปรับลงอีกรอบหนึ่ง What the fuck แต่ว่าปรับได้ไม่เยอะนะฮะคือแบบขอแบบสักนิดหนึ่งนะฮะคันนี้นะคันนี้ผมตัดไปที่ครั้งนี้แล้วผมรีวิวไปที่11189ลงล่าสุดก็180,000ใช่ไหมฮะวันนี้ผมลงไปอีก 2,000ได้ปะ
ลงไปอีก2,000ได้ปะ
178,000 บาทนะฮะ178,000 บาทฮะคันนี้ผมลงให้อะไม่เป็นไรฮะคันนี้ติดจองนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะน่าจะมาเอานะครับยาริสตัวนี้นะฮะปี 17 ฮะตัวนี้โชคดีมากฮะโชคดีจริงๆฮะคนที่ได้ไปถือว่าได้ราคาต้นทุนฮะ จริงๆนะฮะ เหลือคันนี้ครับคันนี้อเมร่าปี 12 ครับคันนี้รถสวยเดิมครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงฮะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อผมแล้วนะฮะคันนี้นะฮะเปลี่ยนหลายชื่อเหลือเกินฮะเพราะว่า ขายไปขายมาขายไปกลับมาฮะก็เลย อาจจะเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะฮะ คันนี้ก็ผมรีวิวไว้ที่ 195,000 ฮะตอนนี้ก็ยังไม่ลงฮะก็ยังเหลือเท่าเดิมนะเพราะว่าจริงๆแล้วรถนะครับ รถสวยๆดีๆนะฮะมันหายากครับถ้าเกิดว่าผมขายตัดอย่างเดียวนะฮะขายส่งอย่างเดียวฮะมันกำไรน้อยนะฮะมันไม่บางทีก็ไม่เหลือนะบางทีก็ขาดทุนนะฮะ อย่างคันนี้นะฮะคันนี้ถ้าเกิดว่าใครกลัวคันนี้ที่ว่ารถมันวิ่งเยอะวิ่ง 300,000 นะคันนี้นะฮะ Vios ตัวนี้ปี 06 นะฮะตัวนี้ได้ไฟหน้ายักษ์นะเห็นไหมครับ รถถ้าเกิดว่ามองอย่างนี้ฮะมองรวมๆอย่างเงี้ยฮะคือสวยนะ เนี่ยมองรวมๆอย่างเงี้ยคือสวยนะไม่มีอะไรครับเครื่องโอเคนะครับผมคันนี้ผมลองทดสอบแล้วฮะว่า ผมเอาไปลองทดสอบมาเอาไปใช้มานะคันนี้นะผมใช้เกือบทุกวันนะฮะคันนี้ก็ พอผมเอาไปใช้เสร็จแล้วมันสตาร์ทไม่ติดตอนเช้าฮะเป็นที่แบตเตอรี่ครับตอนนี้ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่มาลูกหนึ่งแล้วนะ เปลี่ยนแบตเตอรี่มาลูกหนึ่งนะฮะแล้วก็คือรถมันมีแบบ คือไม่ต้องเก็บงานนะฮะภายในสวยนะฮะเนี่ย นี่นะครับ ภายในสวยนะฮะเห็นไหมครับ คันนี้ถ้าเกิดพูดถึงนะฮะครั้งที่แล้วนะครับผมรีวิวไปล่าสุดเท่าไหร่นะฮะ 130,000 ป่ะ คันนี้ผมรีวิวไปที่ครั้งแรกนะฮะที่ผมรีวิวไปฮะ อันนี้รถพ่อค้านะฮะรถผมตัดมาจากระยองนะฮะคันนี้นะฮะ รถคันนี้มันโดนมุมนั้นมานะฮะโดนจิกมานิดนึงนะฮะมุมนั้นเนี่ยแล้วก็โดนท้ายมานิดนึงนะฮะแต่ว่าเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็คันนี้โดนแบตเตอรี่ไปลูกหนึ่งแล้วเปลี่ยนใหม่แล้วฮะก็ คันนี้ผมรีวิวไปที่ 139,000ใช่ไหมฮะผมปรับลงที่ 135,000 บาทฮะแต่วันนี้ผมให้ไปที่ 130,000 บาทก็เอาทุนคืนนะฮะเอาทุนคืนนะถ้าเกิดว่าใครพร้อมนะฮะใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่ฮะคันนี้นะครับผมบอกเลยเลยฮะไม่ต้องกลัวฮะผมเอาไปใช้งานมาแล้วผมขับทุกวันเลยถ้าเกิดว่าใครกลัวครั้งที่แล้วผมก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ารถมันวิ่งเยอะไมล์มันวิ่งเยอะผมก็เลยว่าเอ้ายังไงยังไงก็เดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับว่ารถคันนี้มันถ้าเกิดว่ามันจะพังนะให้มันพังอยู่ที่ตัวผมเองฮะแต่ว่าตอนนี้ผมได้ทดสอบมาแล้วฮะ ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลูกหนึ่งแล้วฮะ โอเคครับผมครับมาดูคันนี้เลยนะฮะมาดูคันนี้เลยคันนี้นะครับคันนี้ NV นะฮะปี 99 นะครับคันนี้ฮะ คันนี้ NV คันนี้ผ่านการเก็บงานมาแล้วครับก็ สีสันสวยครับแต่เมื่อวานก่อนที่ว่า FC โทรมาเขาอยากให้ผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะฮะ อ่ะ คือครั้งก่อนนะที่ผมรีวิวนะฮะผมก็ อาจจะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูเต็มนะผมยังไม่ได้ลองขับนะคันนี้นะฮะเห็นไหมครับ คันนี้ห้องเครื่องก็ถือว่าอันนี้ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะฮะ เพราะรถผมเอาไว้ใช้เองด้วยนะฮะก็เอาไว้ขับด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ไม่รีบเท่าไหร่ฮะคันนี้นะฮะ เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยผมต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะเห็นไหมครับ พอจอดไว้นานนานๆนะครับมันก็เกิดการเสื่อมโทรมนะฮะ <laughs> มันโดนอะไรป่ะมันโดนแบตเตอรี่เกือบทุกคันเลยครับ ราคาก็ถือว่า มันจะขายต่ำกว่านี้ไม่ได้ครับตัวนี้ก็คือขายอยู่ที่ 75,000นะครับ ห้องเครื่องถือว่าโอเคนะครับมีน้ำมันนิดหน่อยนะครับ คันนี้นะครับสีสันก็สวยนะเห็นไหมครับ คือรถพร้อมใช้นะครับผมเก็บงานมาแล้วนะฮะมีคันนี้คันหนึ่งนะที่ยังอยู่นะครับคันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ ดูครั้งที่แล้วนะที่ว่าผมรีวิวไปนะฮะคันนี้ Vios ปี 2007 นะฮะปี 2007 นะครับผมครับตัวนี้เบนซินนะฮะแต่ว่าเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนฮะตัวนี้ถ้าบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าสวยๆนะครับสวยๆหน้าเต็นท์นะฮะขายอยู่ที่ 199,000 ฮะจะมี detail บอกแต่ว่าวันนี้นะครับครั้งที่แล้วผมรีวิวไปที่เท่าไหร่ปะ ครั้งที่แล้วผมรีวิวไปที่ 175,000 ฮะแต่วันนี้นะฮะถ้าเกิดว่ารถมีเก็บงานอย่างนี้นะฮะ ผมจะปรับราคาลงนิดหนึ่งนะฮะปรับราคาลงให้ทุกคนที่เอาไปเก็บงานเอานะครับเอาไปปั้นขายเอานะฮะตัวนี้ก็มีเก็บงานนี้ฮะตีเก็บงานอยู่ประมาณสัก ประมาณ 5-6,000 บาทนะฮะตัวนี้นะฮะภายในสวยนะฮะภายในตัวนี้นะฮะสวยนะฮะแต่ว่าผมเอาไปทดลองใช้มาแล้วนะฮะ รถทุกคันมีการตรวจสอบฮะก็คือผมเอาไปลองใช้หมดแล้วฮะ คือดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับขับดีไหมฮะตัวนี้ถือว่าโอเคนะมันจะมีแค่ลูกยางโช้คนะฮะที่ว่ามันจะดังนิดหนึ่งนะฮะ รถเดิมสวยน็อตไม่ขยับนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะมีสีสันนะฮะเก็บก็คือเก็บนิดหน่อยนะฮะมียางก็คือยางโอเคนะตัวนี้นะฮะตัวนี้นะฮะตัวนี้ผมปรับลงวันนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับผมอยู่นะฮะตัวนี้ผมปรับลงไปที่ 100,000 ฮะ65,000 บาทฮะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจพร้อมๆนะฮะเอาไปปั้นต่อนะฮะตัวนี้นะฮะบอกได้เลยนะครับคุ้มครับคุ้มสุดคุ้มเลยจริงๆนะฮะเอ๊ะทำไมถึงว่ารถเราทำไมถึงขายถูกกว่าที่อื่นฮะแต่ถ้าเกิดราคาเงินสดนะฮะ ถือว่าคุ้มนะฮะถูกครับถูกกว่าที่อื่นแน่นอนครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าขายจัดไฟแนนซ์นะฮะขายหน้าเต็นท์นะฮะราคาจะปกติทั่วไปเลยราคาจะเหมือนประมาณ อิงกับยอดจัดฮะอิงกับยอดจัดไฟแนนซ์ว่าแบงก์ตีให้เราเท่าไหร่ฮะถ้าเกิดว่าสมมติคันนี้นะฮะแบงก์ตีอยู่ที่190,000ฮะเราก็จะขายราคา190,000เหมือนกันนะฮะแต่ว่าวันนี้นะฮะเอาราคาเงินสดไปนะครับนี่มาดูคันนี้ฮะมาดูคันนี้อีกคันหนึ่งครับคันที่เป็นรถเสียนะที่มาเมื่อวานนะครับที่เสียเขาฝากไว้นะฮะฝากขายนะครับคันนี้นะครับคันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ไปนะฮะโหสุดคุ้มนะฮะรถสวยจริงๆฮะ รถสวยสวยเดิมจริงๆฮะคันนี้นะฮะเห็นไหมครับสวยจริงๆฮะ สวยเดิมนะครับตัวนี้มันเป็นปี18นะฮะ1.9 นะครับ1.9 Blue Power นะฮะตัวนี้นะฮะ ยางแม็กฮะลงมาเรียบร้อยนะครับสวยงามนะฮะสวยมากสวยงามมากเลยครับ ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มนะสวยด้วยคันนี้นะฮะเห็นไหมครับ ไม่ผิดหวังครับรถคันนี้รถเดิมนะเดิมสวยเลยเดิมทุกอย่างฮะเนี่ยเห็นไหมฮะสภาพคือโอเคเลยนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวรถยนต์มือสองฮะอย่างคันนี้นะฮะถ้าเกิดปีใหม่ๆอย่างนี้ฮะไม่ต้องกลัวเลย มันเป็นสภาพป้ายแดงนะมันเป็นสภาพแบบว่ารถใช้น้อยฮะวิ่งแค่ 30,000 โลเองนะฮะคันนี้นะฮะก็เมื่อวานที่เสียเขามาฝากรีวิวนะฮะก็ยังอยู่นะครับถ้าเกิดแต่ก็มีคนโทรมาเยอะส่วนมากก็คืออยู่ไกลนะฮะ ใครมาก่อนได้ก่อนครับผมครับใครตัดสินใจก่อนตัดสินใจเร็วได้ก่อนฮะใครคิดนานคิดช้านิดหนึ่งก็เดี๋ยวรอคันใหม่นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันขึ้นใหม่ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ เจอกันครับ